กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับ เดี๋ยวคลิปในวันนี้ ผมก็ จะมาเล่นแบบ Blox Fruits ครับแล้วก็มาแจกลิงก์พร้อมกับคำสั่งในเกมด้วยนั่นเองครับ ในตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบที่ได้รับความนิยมในตอนนี้มั้งครับ แล้วก็ แล้วอย่างอื่นเลย ลิงก์พร้อมกับคำสั่งเนี่ยผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปเลยเนาะ แล้วก็ส่วนคนที่ ไม่อยากดูใต้คลิปหรือว่าอยากเข้าเล่นเกมเลยเนี่ย มันก็จะมี คำสั่งในเกมแล้วเนาะที่มันเขียนบอกไว้แล้วเนาะก็ ตรงกล่องสีฟ้าเลยครับกล่องโค้ดเลยครับ นี่ครับก็ หลังกดเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้าคำสั่งเมนูทั้งหมดในเกมเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะหรือสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า คำสั่งเนี่ยมันมันมีคำสั่งที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าคำสั่ง อันนี้เอาไว้ทำอะไร ก็ผมได้ ทิ้งความหมายแล้วก็มันคืออะไรไว้ที่ใต้คลิปแล้วเนาะว่ามันคืออะไรกันคำสั่งนี้มันเอาไว้ทำอะไรเนาะครับ ถ้าแปลผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับกับการแจกแมปแล้วก็ คำสั่งในเกมเนาะครับ เดี๋ยวต่อมาครับ ผม เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ เดี๋ยวต่อมาครับ ผมก็จะให้เสก เดี๋ยวผมจะเสกหมัดนางฟ้าให้ดูก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง วิธีเสกก็ทับ ทับ slash แล้วก็ F เลยนะครับ ก็เขียนตามผมได้เลยนะสำหรับคนที่ จะ เขียนเอาเนาะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ กับหมัดนางฟ้าเนาะครับ แล้วก็ ดาบสามดาบยูรู้สามดาบนั่นเองครับ ก็มีเหมือนกันครับ แต่ก็ ผมมารีวิวเพียงแค่ หมัดนางฟ้าก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูเอาก็ได้เนาะ เดี๋ยวก็จะ แล้วก็คำสั่งเดี๋ยวพิมพ์คำสั่ง เอามาตริกก่อนแล้วกันนะ เพื่อให้ดู skill คร่าวๆแล้วกัน มันอาจจะ lag นิดนึงนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อะ ก็เสร็จแล้วเนาะครับ ก็ skill ทุก skill เลยเนาะ นี่ครับก็ ulti เลยนะ อ่า ประมาณนี้เลยนะ กำหมัดนางฟ้า ส่วนสามดาบเนี่ยก็ไปหาเอาเองนะ ง่ายๆอยู่ ก็เขียน Dark Triple เบะเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิป แจกลิงก์แมปพร้อมกับคำสั่งในเกมนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนั่นเองครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ